Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือที่ชื่อว่าค้นพบสิ่งมีค่าที่ชื่อว่าตัวเองนะครับ เขียนโดยคุณรสสุคนกองเกต หรือ คนส่วนใหญ่รู้จักในชื่อของคุณครูเงาะนะครับ ก็เป็นของสำนักพิมพ์ I am the best นะครับ แต่ผมซื้อมาอ่านเองนะเป็นหนังสือที่มี ข้อคิดการดำเนินชีวิตหลาย ๆ ข้อที่ผมคิดว่า ส่วนตัวชอบนะ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ก็เช่นเคยนะครับ จะหยิบบางเรื่องบางตอนที่ผมชอบ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็เอามาชวนคุยกันแล้วกันนะครับ เอาประสบการณ์ตัวเองหรือความเห็นตัวเองใส่เข้าไปด้วยนะครับ ในหนังสือก็เป็นธีมนี้ครับ คุณครูเงาะก็จะ คล้ายๆเป็นคนที่สอนเรื่องการดำเนินชีวิตอะนะครับ จะเป็นโค้ชเป็นคุณครูนะครับ ที่จะคอยช่วยแก้ปัญหาชีวิตนะครับ ช่วยทำให้เราได้คิดอะไรเงี้ย ในหนังสือละเอียดกว่าที่ผมคิดนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นหนังสือแบบ แนว ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ แต่ว่าคุณครูเงาะเนี่ยเขียนเป็น3 part นะ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต ซึ่งในแต่ละเรื่องก็จะมีคล้ายๆเป็นแบบฝึกหัดเลยด้วยซ้ำนะครับ ว่าอันเนี้ยต้องดูตัวเองยังไง ต้องมองตัวเองยังไงอะไรเงี้ยนะครับ อ่านตอนแรกคิดว่าจะแบบวันเดียวจบแบบ คิดว่าเบาๆอ่ะ แต่มันไม่เบานะครับ มันไม่เบา ซึ่งก็เป็นข้อดีอีกเหมือนกันนะครับ ก็เราเริ่มต้นกันเลย บทเรียนแรกมาจากข้อความนี้นะ มันจะไม่เจ็บใจเลยถ้าเราเป็น เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่ไม่ใช่ ออกจากชีวิตเรานะครับ แต่มันจะเจ็บปวดมากกว่าในวันที่คนบางคนหรืออะไรบางอย่างออกจากชีวิตเราในวันที่เรายังไม่ได้เป็นตัวเองเลยด้วยซ้ำคือเขาบอกงี้ครับ คือสมมุติว่าเป็นแฟนกันเนี่ยนะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราเลิกกับแฟน แต่ก็บอกไม่น่าเจ็บใจหรอก ถ้าวันนั้นเป็นวันที่เราแบบดีที่สุดละ เราทำดีที่สุดละนะครับ แล้วสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตเราก็คือสมมติแฟนเนี่ย คนรักเราเขาบอกว่า เธอยังไม่ใช่ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เราชอบนะ ก็ให้ทำเราทำไงได้ เราก็เป็นผู้ชายแบบนี้หรือเป็นผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เราดีแล้ว อันนี้มันไม่ค่อยเจ็บใจ แต่มันจะเจ็บปวดมากกว่า คือเขาออกจากชีวิตเราไปตอนนั้นเราทำตัวไม่ดีเลย หรือเรายังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยด้วยซ้ำอ่ะ เราไปเป็นคนอื่นหรือว่าไปพยายามเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวตนเรา อันนั้นมันจะเจ็บปวดมากกว่า บทเรียนข้อนี้เนี่ยก็คือจะเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ไม่ได้แปลว่าห้ามปรับตัวกับใครนะครับ ปรับได้ แต่ว่าอย่าสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองไป ในหนังสือนี้คุณครูเงาะบอกว่าตัวตนของเรามาจาก 3 อย่างนะ 1 คือของเก่าที่ติดตัวมาถ้าใครแบบแนว ความเชื่อทางศาสนาก็อาจจะมองเป็นว่า เป็นกรรมเก่าก็ได้นะถ้าใครจะมาแนววิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นยีนนะครับเป็น DNA ที่เราติดตัวมาสังเกตนะบางคนมีพื้นฐานอารมณ์ร้อนนะเป็นคนที่ขึ้นง่ายอารมณ์ร้อนง่ายบางคนก็เป็นคนอารมณ์เย็นบางคนก็เป็นคนที่หัวเราะง่ายบางคนก็เป็นคนที่เศร้าง่ายอันนี้มันอาจจะถ้าเป็นศาสนาก็เป็นกรรมเก่าเรามานะครับหรือว่าวิทยาศาสตร์ก็เป็นยีนของเรานะครับอันที่2คือของใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากการเลี้ยงดูนะบางคนเนี่ยพื้นฐานอารมณ์ร้อนจริงแต่เขาอาจจะอารมณ์ร้อนน้อยลงถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เขาอารมณ์เย็นนะครับแล้วก็เลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ใครบางคนเนี่ยพื้นฐานอารมณ์เย็นแต่ว่าโอ้โหไปอยู่ในครอบครัวที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นแรงกระตุ้นอีกส่วนหนึ่ง และที่3ก็บอกว่าสิ่งแวดล้อมที่เราใกล้ชิดก็ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูนะเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมการงานที่เราทำพวกนี้ส่งผลเราได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ถึงมาเป็นประเด็นนะครับที่ครูเงาะบอกว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะแสดงตัวตนบางอย่างออกมาผ่านบุคลิกในปัจจุบัน เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขามีอะไรหรือเจออะไรในอดีตมาบ้าง อย่างที่บอกนะว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ทำอย่างนี้อ่ะคนนั้นไม่ควรทำอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยแต่ว่าในอดีตเขาจะถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นก็จะถูกแรงกดดันมาแบบนั้น ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้หมายความว่าอ้าวงั้นแปลว่าอาจารย์จะสนับสนุนพฤติกรรมที่แย่ๆเขาใช่ไหมอาจารย์ไปดีเฟนเขาไปปกป้องเขาเหรอไม่ใช่ครับแย่คือแย่แต่ว่าการไปจ้าว่าไม่เห็นเข้าใจเลยทำไมคนนี้ถึงเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้น ตัวตนเขาเป็นแบบนั้นบางทีมันอาจจะเป็นยีนเลยอะมันอาจจะเป็น DNA หรือที่เราเรียกว่ากรรมเก่าเมื่อกี้นะครับหรือมันอาจจะเป็นวิธีการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่หรือมันอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็อย่าไปจัดเขานะครับ กับอีก point หนึ่งที่หนังสือเล่มนี้เขียนไว้แล้วผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะยุคในยุคปัจจุบันนะเขาเขียนไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าความเชื่อในที่นี้คือสิ่งที่เราได้ยินซ้ำๆจนเราเข้าใจว่าเป็นความจริงแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ความเชื่อ คือ ใช่ครับเดี๋ยวนี้เราอาจจะแยกแยะระหว่างความจริงกับความเชื่อได้ยากเนาะบางทีเราได้ยินอะไรซ้ำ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 แล้วเราก็ไปพานนึกเลยว่าไอ้ที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยมันต้องจริงแน่นอนแล้วมันมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับว่าเวลาอะไรที่เราถูกพูดกรอกหูเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะเชื่อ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 จนวันนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน หนังสือที่ดังตอนนี้ชื่อ Think Again เลยบอกไงบอกเฮ้ยใจเย็น ไอ้ที่คนเขาพูดกันเยอะๆเนี่ยหรืออันที่สิ่งที่เราเชื่อมั่นถือยึดมั่นถือมั่นเลยว่ามันต้องใช่แน่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวซะทีเดียวนะครับว่า ถ้าเกิดอะไรที่เราได้ยินบ่อยๆได้ยินเยอะๆแปลว่าสิ่งนั้นเป็นจริงเสมอ ลองตั้งคำถามผมไม่ได้บอกห้ามเชื่อ พอพูดแบบนี้ผมก็ต้องระวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นก็จะคิดว่าอ๋อถ้างั้นได้ยินบ่อยๆแปลว่าไม่จริงคืออย่าไปสุดโต่งนะครับให้เรานั่งคิดแล้วก็ตัดสินใจ Based on ความคิดของเรา based on ข้อเท็จจริง ที่เราคิดว่ามันน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งอะนะครับ บางคนบอกอ้าวแล้วตกลงจะให้เชื่อไม่เชื่อเนี่ยอาจารย์บอกให้เป็นข้อเท็จจริงแล้วเราจะรู้ได้ไง หาจากหลาย ๆ แหล่งก็ได้ เวลาเราอยากจะรู้นะว่าไอ้ข่าวนี้มันจริงไหมเนี่ยไปถามคนเดียวเขาอาจจะบอกว่าจริง ไปถามหลาย ๆ คน โอกาสที่เราจะพลาดก็จะลดลง แน่นอนมันอาจจะ โดนหลอกหมดเลย ไปหา 10 แหล่งโดนหลอกสัก10 แหล่งเลย ก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็จะน้อยกว่าการไปหาจากแหล่งเดียว มาถึงอีกเรื่องนะครับ ในหนังสือเคเว่บอกว่า ในดีมีเสียในเสียมีดี ทุกอย่างบนโลกมี 2 ด้านด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าคุณพลิกเหรียญอีกด้าน มองเห็นสิ่งที่ขาดจากสิ่งที่มีในตัวเรา รู้จุดแข็งเข้าถึงจุดอ่อน เพื่อเป็นวัตถุดิบในการปรับประยุกต์ ตัวตนที่ใช่ให้อยู่หมัดและเข้ามือ คือเป็นบทเรียนที่ผมตีความออกมานะ ผมบอกว่าคือมันมีทั้งจุดอ่อนจุดแข็งอะนะมันไม่มีอะไรที่แย่ไปหมด ในขณะเดียวกันมันไม่ได้มีอะไรที่ดีไปหมด อย่างที่หนังสือเขียนบอกว่าทุกอย่างมันมี 2 ด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยอมรับครับเรื่องนี้เราทำได้ดี เรื่องนี้เราทำได้ไม่ดีนะครับ มันเป็นเหมือนกับวัตถุดิบเป็นความรู้ที่เราจะสามารถไปประยุกต์ แล้วสุดท้ายเราทำได้ไม่ดีทุกเรื่อง แต่เราก็ไม่ได้แย่ทุกเรื่องนะครับ เราก็จะรู้จากสถานการณ์ว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้จุดตรงนี้เราทำได้ เราทำได้ดีด้วย สถานการณ์แบบนี้เราอาจจะให้คนอื่นทำดีกว่า อันนี้ต่อยอดให้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นคำสั้นๆ แต่จินใจและได้ใจความ เราทุกคนสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน คือเราเลือกได้นะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ free will อะนะ free will ก็คือเราสามารถตัดสินใจได้ว่า เราจะเป็นคนอารมณ์ร้อน เราจะเป็นคนอารมณ์เย็น ซึ่งบางทีสำหรับผมนะ ผมต่อยอดให้อีก ถึงแม้ว่าเราตัดสินใจเราจะเลือกแบบนั้นเนี่ย แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นได้ 100%นะ เราบอกเราจะเป็นคนอารมณ์เย็น แต่ว่าเราจะมีหลุดโกรธไปบ้าง ธรรมชาติมนุษย์เนาะ อารมณ์มันบังคับไม่ได้ 100%หรอก แต่ในทิศทางอ่ะ เราจะไม่ใช่โกรธตลอดเวลา เราไม่ได้หัวฟัดหัวเหวี่ยงตลอดเวลา ถ้าเราเลือกที่จะเป็นคนอารมณ์เย็น เราจะโกรธแป๊บนึงแล้วมันจะหาย หรือบางทีเราจะรู้สึกตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องโกรธนี่หว่า เราเลือกได้นะครับในมุมนั้น มาอีกประเด็นครับ ครูง้อบอกว่าอยากชวนพวกเราทุกคนเนี่ย หาคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ คือจะมีอยู่ 2 อย่าง นะ อันที่ 1 คือหาคุณธรรมในตัวเอง นะคุณธรรมความดีวัดยังไงก็บอกพูดง่ายๆคือการ เป็นสิ่งใดที่ทำแล้วดีต่อตัวเองดีต่อผู้อื่น ไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่นในระยะยาว กับอันที่ 2 คือคุณประโยชน์ หมายถึงทักษะหรือความสามารถที่เรามีและสามารถนำไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ทำให้ทั้งตัวเราและผู้อื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นจากสิ่งที่เรามีได้ ยกตัวอย่างนะ คุณธรรมเช่น เราเป็นคนกตัญญูเราเป็นนักสู้ สุภาพ ขยัน ซื่อสัตย์อ่อนโยนจริงใจอดทนเนี่ยพวกนี้คือคุณธรรม ส่วนคุณประโยชน์นะ ที่จะไปสร้างประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นได้ เช่น พูดภาษาอังกฤษเพื่อหาเลี้ยงชีพได้นะ สอนให้ผู้คนเอาไปใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าออกแบบเสื้อผ้าทำให้คนมั่นใจในตัวเองได้ ค้นหาสิ่งสองสิ่งนี้นะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะเสียงอาจจะแหบๆนิดนึง อาจจะใช้เสียงเยอะไปนิดนึงนะครับ มาอัดตอน3ทุ่มเอ้ย4ทุ่มแล้ว คือจะทำอะไรก็ตามต้องทำแล้วรู้สึกดีกับตัวเองนะเขาในหนังสือเขียนไว้บอกว่า ฉะนั้นวันนี้จงตั้งใจสร้างให้คุณสามารถมองตัวเองในกระจกได้เต็มตา แปลว่ามองแล้วไม่รู้สึกแบบรู้สึกแย่นะภูมิใจในตัวเอง และสามารถบอกได้ว่าฉันนับถือคนอย่างเธอได้เต็มใจ วันนั้นคือวันที่จิตของคุณจะมีภูมิต้านทานในการเติบโตและใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคง ดีมากนะครับ อันนี้ผมว่า ถ้าเราสามารถมองสบตาตัวเองได้ผ่านกระจกนะ แล้วภูมิใจในตัวเองได้แสดงว่าเรามาถูกทางละ ก็ต่อเนื่องเลยนะ ในหนังสือเขียนบอกว่าถ้าเราทำสิ่งที่ผิดอย่างตั้งใจ เราจะสร้างสภาวะรังเกียจตัวเองแบบไม่รู้ตัว และเมื่อเราเกลียดตัวเองแบบไม่รู้ตัว ก็จะ ก่อให้เกิดการทำลายล้างตัวเองที่เรียกว่า self sabotage โดยไม่รู้ตัวเช่นกัน ฉะนั้นจงเลือกทำสิ่งที่ถูก ส่วนที่ผิดไปแล้วก็ให้สำนึกผิด แต่อย่าจมกับความรู้สึกผิด จงเรียนรู้และเลือกทำปัจจุบันให้ถูกต้อง จิตของเราพร้อมจะทะยานขึ้นอย่างงดงามเสมอ ชอบนะครับ อย่างแรกคือถ้าเราทำผิดนะ บอกเอ้ยฉันไม่ค่อยคิดอะไรหรอกฉันไม่สนใจ แต่จริงๆอ่ะเราจะสร้างสภาวะรังเกียจตัวเอง โดยธรรมชาติมนุษย์จะเป็นแบบนั้น แล้วพอเราไม่รู้ตัวเลยนะว่าเราเกลียดตัวเองเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดการทำลายล้างตัวเอง เราอาจจะทำอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเอง ไปกินเหล้าเมายาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเลือกได้เลือกทำสิ่งที่ถูกแล้วเราสบายใจดีกว่า คราวนี้บางคนบอกก็ผิดมาแล้ว ผิดมาแล้วก็เริ่มใหม่ครับ อย่าเพิ่งไปจมกับความสำนึกผิดแบบ ฉันไม่ได้ฉันดวดชีวิตฉันแย่แล้วฉันใจเย็นครับ เราเริ่มต้นใหม่ในปัจจุบันทำปัจจุบันให้มันถูกต้องนะจิตเราจะพร้อมจะทะยานขึ้นนะจะดีขึ้นเสมอ อีกอันที่ผมชอบนะแล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่เคยได้คิดแบบนี้ก็บอกว่าคนเราอ่ะจะมีแบบ มันจะมีลักษณะเด่นบางอย่าง ซึ่งก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเราอยากที่จะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่คนอื่น แบบ สนใจอ่ะเราต้องมีลักษณะขั้วตรงข้ามอยู่บ้าง ผมเคยคิดว่าคนชอบคนที่แบบ ตั้งใจเรียนคนที่แบบ อะไรนะมีวินัยอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบถ้ามีแบบนั้นเยอะเกินไปก็ไม่ดี เราต้องหา สิ่งตรงข้าม เช่น บางคนเป็นกล้าหาญมากเลย คือเป็นคนกล้าหาญทุกเรื่องเลย เขาบอกต้องมีเรื่องความผ่อนคลาย ความรอบคอบอยู่บ้าง อย่าแบบโอ้โหทำทุกอย่างลุยหมด บางคนเป็นคนอดทนที่สุดเลยโหคนนี้ไม่เคยปริปากขอร้องใครเลย อย่างนั้นไม่ค่อยมีเสน่ห์ ถ้าอยากมีเสน่ห์ต้องแบบกล้าขอความช่วยเหลือบ้าง จริงใจความรู้สึกตัวเองบ้าง บางคนมีระเบียบหมดเลยเป๊ะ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  ถ้าอยากมีเสน่ห์ต้อง สนุกผ่อนปลนรีแลกซ์บ้าง อารมณ์แบบนี้จะมีเสน่ห์ขึ้น อย่างตัวผมเองนะ บางคนก็ยกย่องผมบอกโอ้โหอาจารย์เก่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนี้ผมก่อนมาอ่านหนังสือเล่มนี้นะ ผมก็ขอบคุณทุกครั้งนะ แต่มีวันนึงเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะมีเสน่ห์อะไรเลยแหละ ผมไปโพสต์เรื่องที่ผมถูก reject paper ที่ผมส่งไปแล้วเขาปฏิเสธอะ ไปโพสต์ ซึ่งมันเป็นความล้มเหลว แต่คนแบบชอบเลยอะคนบอกโหยอาจารย์ real มาก real คือแบบกล้าพูดความจริงออกมาว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ได้สำเร็จอย่างที่คุณคิดแบบตลอดเวลานะ อาจารย์เขายังโอ้ยเขายังถูกปฏิเสธเยอะแยะเลย มีนักศึกษาปริญญาเอกหลายคนบอกได้กำลังใจเลย หรืออาจารย์รุ่นใหม่ๆ หลายคนบอกว่าโอ้โหคิดว่าโดนอยู่คนเดียว ขนาดเป็นศาสตราจารย์ส่งไปก็ยังถูกปฏิเสธอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันคือขั้วตรงข้าม คือถ้าเกิดผมแอคว่าผมเก่งฉลาดทุกเรื่องทำอะไรสำเร็จหมดอันที่ล้มเหลวเงียบไว้ มันก็คงได้แหละ คนก็คงชื่นชมแหละว่าโหเก่งสุดยอด แต่มันอาจจะขาดเสน่ห์ แต่อย่างที่ผมเรียนนะ ตอนนั้นทำก็ไม่ได้คิดว่า อ๋อจะต้องมีเสน่ห์อะไรเงี้ย คือแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ แต่ว่ามันก็เลยกลายเป็นข้อดีมาอ่านหนังสือเล่มนี้เจอว่า อ๋อ พอคนเก่งฉลาดมากขั้วตรงข้ามมันคือ กล้าโง่ รีแลกซ์มีคนพูดเหมือนกันนะ บอกไม่น่าเชื่อเลยอาจารย์ชอบดูฟุตบอลอะไรเงี้ย ผมเขียนใน Facebook เรื่องฟุตบอลคนก็งงว่า อ๋อผมอ๋อเรื่องดูซีรีส์ด้วย อาจารย์ดูซีรีส์ได้ไงอ่ะ อาจารย์มีแต่งานวิจัยนู่นนี่นั่น OKR อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีวิจัยได้ไง เอ้ย มีซีรีส์ได้ไง เนี่ยมันเป็นขั้วตรงข้ามนะครับ หรืออ่อนน้อมถ่อมตนบ้างนะครับ ในหนังสือเขาเลยสรุปไว้ดีเนาะเขาบอกว่านิสัยที่ชอบมีมากไปก็ไม่ดี นิสัยตรงข้ามมีน้อยไปก็ไม่ได้นะครับ ก็คือเราชอบเป็นแบบนี้แหละ แต่ก็อย่าให้มันเยอะไป เราชอบทำได้นะครับ เป็นตัวตนเราได้ แต่ว่า ผมไม่ได้บอกว่าให้ฝืนไปทำขั้วตรงข้ามเยอะๆนะไม่ใช่นะ แต่ต้องมีขั้วตรงข้ามอยู่บ้างนะ อันนี้ลองกลับไปฝึกกันนะครับ ถ้าอยากเป็นคนมีเสน่ห์นะคนไม่อยาก ก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาถึง ข้อคิดอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าในโลกของการพัฒนาตัวเอง คนเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ส่วนใหญ่จะติดอยู่กับแค่ 2 ระดับคือ 1 ระดับอยากอยากอย่างเดียว 2 ระดับรู้วิธีนะครับ แต่ที่คนมักไม่รู้คือระดับที่สำคัญที่สุดนั่นคือระดับตัวตนนะครับ ผมชอบอันนี้มากเลย ผมจำได้ถ้าจำไม่ผิด <laughs> จะบอกว่าผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดก็แปลว่าจำไม่ค่อยได้สิเนาะ คือ Atomic Habit มั้ง เขาพูดว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยน habit เราอ่ะมันต้องเปลี่ยนความเป็นตัวตนเรา ผมขอยกตัวอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในหนังสือนะ แต่ relate กับหนังสือนะ เราอยากวิ่ง ในแค่ระดับอยาก ส่วนระดับรู้วิธีคือออกไปวิ่งละรู้วิธีแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็อาจจะเลิกแต่ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าเราเป็นนักวิ่ง นักวิ่งนี่ไม่มีทางหยุดวิ่งอยู่แล้วใช่ปะ เอาเหมือนกันนะอยากเขียนอันนี้ไม่ได้เขียน เริ่มเขียนแล้วจะเขียนวันละ1บททุกวันอะไรเงี้ยก็รู้วิธีในการเขียน แต่ถ้าเราบอกว่าเราคือนักเขียนจบ นักเขียนนี่มันต้องเขียนทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็เราคือนักเขียนเพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่ตัวตน มาถึงข้อคิดอีกอันที่ชอบนะครับ หนังสือเขียนไว้บอกว่าโลกทั้งใบเป็นของทุกคน เมื่อเห็นคุณค่าในตนจึงเห็นหนทางที่คู่ควร โอกาสในโลกเป็นของทุกคนเมื่อเห็นคุณค่าในตนอย่างลึกซึ้งแนวทางสู่โอกาสนั้นๆจะปรากฏอยู่ต่อหน้าเรา คือ keyword คือคุณค่าในตนถ้าเราคิดว่าเรามีคุณค่าเราเป็นคนดีเราทำได้ โอกาสที่เราจะเจอ สิ่งใหม่ๆโอกาสที่จะเจอหนทางเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับก็ ยอมรับนับถือตัวเองนะ เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง อ่ะอีกเรื่องนะเขาบอกวันนี้คนที่เข้ามาในชีวิตเราจะมี3ประเภทเนาะ1คือเข้ามาและทำให้ชีวิตเราเท่าเดิม2เข้ามาและทำให้ชีวิตเราหมองมัวหดหู่ตกต่ำและ3คือเข้ามาและทำให้ชีวิตเรามีปัญญามีความสุขและเติบโตดีงามขึ้น พอยคืออย่างนี้ครับเป็นหน้าที่ของเราที่จะเลือกให้ใครเข้ามาในชีวิตเรา ชอบมากนะ ศึกษาให้ดีนะ คนนี้เข้ามาแล้วเป็นยังไงเท่าเดิมดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับก็ไม่ต้องบอกนะควรจะเลือกคนประเภทไหน ชอบโค้ดอีกอันหนึ่งครับของอันนี้ก็บอกว่าโทมัสอัลวาเอดิสันกล่าวไว้นะครับบอกว่าความอ่อนแอที่สุดของมนุษย์คือการยอมแพ้ทางที่แน่นอนที่สุดสู่ความสำเร็จของมนุษย์คือความสามารถในการพยายามลองใหม่อีกครั้งได้เสมอ ก็ โทมัสอัลวาเอดิสันนี่แหละที่เป็นคนพูดว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวมาหมื่นครั้งที่เขา พยายามหาวิธีการทำหลอดไฟอ่ะ เขาแค่รู้วิธีที่มันไม่ work มาหมื่นวิธีเท่านั้นเองคือเขามองความล้มเหลวคือความก้าวหน้าเขาเลยบอกเงี้ยว่า ถ้ายอมแพ้มันคือจบไงมันคือความอ่อนแอที่สุดแหละแต่ว่า จุดที่แน่นอนว่าสุดท้ายต้องพาไปสู่ความสำเร็จก็คือลองใหม่อีกครั้งและอีกครั้งและอีกครั้งไปเรื่อยๆนะครับเขาก็เชื่อแบบนี้มาตลอดแล้วก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาก็ทำได้จริง คร่าวๆประมาณนี้นะ ต้องบอกว่านี่คือเศษเสี้ยวของหนังสือเล่มนี้นะครับ หยิบเอา point เอาประเด็นที่ผมคิดว่าผมชอบ แล้วก็เอามาต่อยอดเอามาเล่าให้ฟังชวนคุยนะครับ แต่ถ้าอยากอ่านรายละเอียดนะ ค้นพบสิ่งมีค่าที่ชื่อว่าตัวเองนะครับ ของ คุณรสสุคนกองเกตหรือครูเงาะนะครับ ครูเงาะ สำนักพิมพ์ I am the best นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดพูดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกอาจารย์ทำไมเอาหนังสือสปอนเซอร์มาอะไรเปล่านะครับ ถ้าสปอนเซอร์จะบอกนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อ่านแล้วชอบก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วขออภัยถ้าใครรู้สึกว่าเสียงมันแหบๆ ตอนนี้มัน พูดเยอะหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เสียงมันอาจจะเย็นๆแล้วด้วย ง่วงนอนต่างหากจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.